กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ครับทิดเอสได้มีโอกาสกลับบ้านสารคามบ้านเฮาครับผม มื้อนี้ครับ ก็เลยจะพาพี่พี่น้องมาสะป่าหรือว่าสูบป่าวิดบ่อนั่นแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่อก็อยู่ข้างบ้านแม่เฒ่าเนี่ยครับพี่น้องครับมื้อนี้ หลานเขย นะฮะเพิ่นที่ เหมาสระแม่เฒ่าพะนะเพิ่นว่าไปเมืองตอนนี้กำลังสูบอยู่เดี๋ยวไปสอบถามมึงครับว่า ราคาเท่าไหร่แล้วก็ เป็นตาไดบ่มื้อนี้เดี๋ยวพี่น้องมาจับปลานำกันนะครับเด้อมวนมวนครับมื้อนี้ครับปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับผม อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ กำลังสูบอยู่นี่หลานเขยนี่ นี่ล่ะคนเหมาสระเท่าไหร่หำ
สวัสดีครับพี่น้องครับ อันที่บอกว่าเหมาปลาไม่เท่า
อ่า
ราคา ราคาลูกเขยลูกเขยก็ไม่เท่ากันจิต เป็นตัวกัดกันจังหน่อยครับตอนนี้หมอเอามาสี่พันครับพี่น้องครับ
<laughs> สี่พันแม่นวะเนี่ย
สี่พันนี่โสโสเลย
โซเลยแม่นวะ
โสโสได้โสเก่งกับประจักษ์วะนี่
<laughs> ต้องลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ โอ้มันกับบอลยับยับยับอยู่ได้อล่ะ เออน้ำขุ่นอยู่
อันบอลนี่จะจะเป็นปลาใหญ่ปลาหน่อย
อ่า อันนี้สูบตั้งแต่เมื่อคืนแม่นวะครับ
แม่นะครับจุดจำขึ้นครับ
เบิดคืนเลย
น้ำมันหมดไปแล้วสองถัง
อ่า
เหมาสาสี่พันน้ำมันสี่ร้อยพี่น้องครับสี่พันสี่
<laughs> เอาจะคุ้มว่าวันนี้เอา
ปลาชัวแม่นหกโลร้อยมาปลากันเด้อ
<laughs> เอ่อ
พอท่านนอนแต่เมื่อคืนครับพี่น้องเป่าเครื่อง
อ่า
เพราะว่าน้ำมันไหลอันนี้ตะกานี่ตะกี้น้ำมันมีเลยพี่น้องสูบน้ำจากสระมาใส่ตะกายังเต็มไปแล้ว
ตะกี้น้ำแห้งเลยเนาะนี่เนาะ อันนี้สากระยุดติดบ้านนี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวอีกพวกกี่ชั่วโมงได้เห็นกันครับว่า
อ่า
เงินสี่พันนี่ มันจะเป็นยังไงครับป่าที่สิได้ในสางเนี่ย
<laughs> โอเค
สางกับสางไม่เท่าครับพี่น้องครับ
<laughs> เอารอติดตามเนาะ ไปไปครับ
รอติดตามรอติดตามเดี๋ยวอีกจังหน่อยนี่สิเป็นบรรยากาศบ้านๆครับอีสานบ้านเฮา
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาพี่น้องจับเนาะวันนี้เนาะ
งานเพราะว่าสูบปลานี่ประเภทนี้อีสานบ้านเฮานี่สิสูบใส่ปีใหม่บ่จะเป็นเทศกาลเนาะพ่อแม่ไปสู่ให้ลูกให้หลานบ่จะเป็นช่วงปีใหม่
แมน
ช่วงสงกรานต์เทศกาลต่างๆนี่ก็จะ มีการสูบปลาแล้วก็เพิ่งบรรยากาศข้างๆครับพี่น้องครับ
แมนอยู่ครับ
ขนาดสางปลานี่ครับ
เดี๋ยวต่างปลากระบอก
บรรยากาศอีสานบ้านเฮา อาจจะเสียงดังแน่จังหน่อยครับ
วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นมาซอยงาน เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามกันครับไปจับปลากันครับ
ไม่นานอีกไม่นานเกินรอ
ไป เอาแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว บกแล้วน้ำบกแล้ว ห่วยขึ้นได้นั่งโยเสื้อหน่อยแม่ จับแต่แม่ <laughs> พอแล้ว เอา เอาแล้วพี่น้อง ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
คุณ ไงเลย
เอา
ไงเลยเบิกมาเนี่ย
จับไปที่โหลเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ยไปแล้ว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 
ว่าไปแล้ว ไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวเย็น
เอาแต่แม่
มองกูเยอะ
แม่ชอดูชอดู
มองกูเยอะเลย
แม่
เดี๋ยว ยัดยัดตกเกือบเส้นเลยผมแจ้ง
เอาเลย
ยัดตกแจ้งเลย
ปลาจับปลาสองมือวะเนี่ย ปลา โพดโพดเหรอวะ เฮ้ย
ไปเลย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 ดับไปหนังมึง
ไปแล้วไปแล้ว เออเอาละเอาละ เอ้ยคักคัก
ปากว่าปากว่าเก็บกูบ่ โอ้ย ของกูเลยน่ะ ปากว่าเก็บกูบ่
เอ้ยคักเว้ย เออ
ขึ้นบ่อน้ำขึ้นบ่อนี่ โอ้ย
แม่ไปเอาสวิง สวิงมาสอนกุ้ง
ว่ากุ้งมันยังไรเลยวะ
แม่เนี่ยแดงๆนี่แม่
เอาไปก่อนไปก่อนนี่ไปไปเลย
เฮ้ย
มีบอกไงอยู่พี่อีก
ไหนล่ะ
บอกไงอยู่พี่ตัวนึงอีก
เด้
บอกไงอยู่พี่ตัวนึงอีก
เด้พี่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 
ตัวนึงอีก
พี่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 มาแล้วมาแล้ว
บอกไงพี่ตัว
โอ้ยขวดกับมึงกันนะ
ไปเลยไปเลยอย่าเล่นเจียงนะ ยันนี่ขาดได้บ้าง
พัดปลากุ้งหรือปลาซิวนี่ ยับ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 นี่
กุ้งตัว
โอ้นี่ปลาขาวน้อย
บอล
แม
เล่นเดียวจบเลย่
คุณน่ะพี่น้อง กุ้งไหม
ยังไงเลย
ปาดเอาไปสอนได้เพียง เอาละสำนี่ละ
แค่ยกกัน
ได้ป่ะ
เล่นเพียงไรเนี่ย ได้ยังไง
โอ้หามระวังเด้อเหนือ ปากบ่
ปากเรา
อย่าจับอย่างนั้นอย่าจับอย่างนั้น
น้ำ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ก็เป็นน้ำ
เดี๋ยวหาน้ำมาตักเอามันปากอ่ะ <laughs>
มันก็ดับเลย
ระวังระวังระวังปลาดุกอ่ะ ปวดเลยเด้
มันก็ขึ้นก็ดับเลย
นั่นน่ะ เออเอาเอาถุงน่ะใส่เลยเด้
ทีนี้เขาเต็มกองกองเลย
ให้พระยโยงเราเฮ็ดนี่เอา
บอล
มา
มันดับเลยกันเลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้ย เอาเอาแม่เหนือคุบคุบหัวเหนือ นี่ละนี่ คุบคุบ โอ้ยใหญ่กับหลานด้วย เอออะไรอะไรโจโจโจ
เนี่ยเนี่ย ทางมา
เออ
ตายลูกวัด
ให้จับแน่โอ้ยบากหลาน
บ่บ่บ่เจ้าบ่คือว่ะ
โอ้ยบากกูเดี๋ยวบากกูตายกูนอน
เออ
จะปลาไงแม่
เนี่ยเพ่เพ่
เออ
ไอ้ไฟเกิดมาแล้ว
มามามันจะล่างยังโยกถ้าจะล่าง
เฮ็ดบากกูเดี๋ยววะ
โอ้ยลูกไป กูบอกว่ายังยังยังไอ้ ของกูตัวนึงอ่ะ
อืมเป็นยังไงคนมันอยู่เนี่ยละมันขึ้นเนื้อเอาละปลาน่ะ
มันมันมีอีกตัวหนึ่งสองตัวอยู่นี่นะ
ฮะ
ตัวบางไงนะบางยงอีก
ฮะ ฮะ
บางไงน้ำตัวเยอะ
บ่ปลาดุกปลาดุก มันเหยียบแล้วมันไม่ถอนตีนออกไง
พี่ อยู่พี่
มันมันเหยียบ
เมื่อยังล่ะ ไม่เอ็ดโอ้ยหาว่า
บ่มันเหยียบแล้วมันถอนตีนบ่ได้นะ
เออปลาดุกเด้ ตบหูมันดู
มันบ่แม่นแล้ว โอ้ย โอ้ยพอแก่นบ่
เออ
จะพักให้เห็น ขอค่อยกูขอค่อยกู
ยังเขาค่อย
พุ่นพุ่น
แต่บ่เอา
พุ่นพุ่น
บ่เอา
บอกแล้วก็ลูกกูบ่บาย กูยัน
มันไม่ให้เล่นเลยปลาดุก
เอาไปไปเอาขึ้นไปเก็บกัน
กูแม่จับเลยว่าให้หากูจับ
มันต้องเปิดบอลลัมเต้นให้เพิ่นเต้นไปดำตีไปดำ
โอ้ยจับหากูยังอยู่
โอ้ยญาติปลากันเว้ย เว้ยเขาตา
กูจับจนไม่ได้แม่
เฮ้ย โอ้ยงาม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 
ได้ดีให้มึงปล่อยลงมึงปล่อยลงมึงปล่อยแล้วกัน
โอ้ยมวนพี่น้องมวน เอาเอาเอา ไปรุ่นกันบ้างว่าจะได้หลายบ่บ่ดิ
เดี๋ยวกันยัง
โอ้แต่ว่ากุ้งงามงาม
จบปีไป
โอ้ยปลาซิวปลาซิวแหม่ปลาซิวหรือปลายังนี่
บอกปลาดุกปลาสู
ปลาซิวปลาซิวปลาซิว
เด้อ เอ้ยเบ็ดพอยแม่เอ้ย
นั่นแหละระวังเด้อ <laughs> ญาติปลากันพี่น้อง
ก็ได้แล้ว ไปนี่ตัวหนึงได้อยู่หันเลย
มามันอยู่หมองนี่ละอยู่หมองท่อลงนี่ละ
นี่อยู่นี่ล่ะเอ๊ะฟังรักฟังรัก
ลักยัง
ท่านถือ
อ๋อ เอานี่
มันเดี๋ยวไปเก่งไงเงี้ย
นั่นน่ะ
นี่ตัวใหญ่เดี๋ยวไปเก่ง
<laughs> นั่นละค่อยบ่ฮ้อนละ
มันเห่า
<laughs> อะไรห้าวนี่นี่นี่ปลาเข็ง
โอ้จะมันยันบ่รอตายมั้ง
เออ
ห่าวเนี่ย
<laughs> แตะปานนั้นก็บ่มีมีเมียติ
เออ
ผมมีเมียคุยอยู่ตายรถ
โง่
มาเด็ดใช่ไหม
เอาละเอาละเอาละ
เด็ดจะมาเด็ดได้ไหม
โอ้ยม่วนพี่น้องจับปลา
เออมวนตัว
ม่วนเด้เนาะ
มวนตัวพี่น้องมาเจอกันนี่
เออโดนๆปีนึงพอกันเที่ยนึงเนาะ
เออปีนึง
นี่ละพี่น้องเอ้ย
เอาตัวมันจับได้ก้อนนั่นล่ะ
ไป ไปไปรุ่นกันเมื่อว่าจะหลายๆบ่มื้อนี้
นี่แม่ มาเอาไปยก
โอ้ว่าขอเด็ดตัว
ไม่ยังหรอกเพิ่นก็ตีตุ๊บๆได้ล่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ตายหรอก แต่มันอยู่ในขี้ตมยังบ่ตาย
เอาไปล่างไงเอาไปล่างไงใส่
เออเออ
มาเพิ่นมาล้างเร็ว
น้องไปห้ามด้วยลูก
นี่เดี๋ยวดิมันนี่
เฮ้ยไม่ยังล่ะ
จับแล้ว บอกไงล่ะ
แม่นบ่ตัวตะกันเนี่ย
เฮ้ย พันมันอยู่นี่มันพันมันเลย
เอาดีๆนะจับ
เฮ้ยก้อยกูไป
ปลาข้อน้อยที่นั่น
จับเย็นไปไปเก็บแล้วนี่
เฮ้ย
ตายละตายละ
บ่มันขับแล้วมัน
โอ้ทุบปกปกว่าหันเอียน
เฮ้ย มันวนอยู่นี่แหมกันเร็วเร็วเร็ว
อืม <laughs>
นั่นดิอยู่นี่อยู่นี่มันมาพี่แล้ว
โอ้โอ้
เฮ้ย
พัด
อันนี้ปลาเป็นตัวนี้ บ่ตัวใหญ่อยู่นี่ตัวใหญ่อยู่หันมันวนเน่าอยู่หัน
เอ้ยมวนมวนมวน
ม้วนเนาะ
มวนเด้ มวนเด้เท่าโยงมวนผู้เดียวเด้
ปลาเขาปลา
เออมวนเล่นอยู่ผู้เดียวพุ่นน่ะ
เกี่ยวบ่อยู่ละเกี่ยวบ่อยู่กับมิตรมวนแฟนเกี่ยวตัว
ปาดมันนี่ไป แล้วเห็นแล้วมือเจ้ารุดมือนี่
เดี๋ยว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 
บอกแล้วว่าจะหัวจุ่มเชือก
สิได้ยืมเงินมันแหม่ไปเมืองนอกแหม่มาส่งกูกับหมาแล้ว
ปลากระทิงตัวใหญ่
โอ้ปลาเข็งอยู่นั่น
ปลาเข็งตัวใหญ่
ตัวปลาเข็งต้องแม่มีไงเลยปลาเข็ง
โอ้เข่าท่าเว้ย
ปลาเข็งตัวใหญ่
<laughs> โอ้งามอยู่ พุ่นละพุ่นละ
ปลาเข็งตัวใหญ่เนาะ
เอองามงามงามเอาเอาเอา
เอา เอาไปปล่อยน้องบง
เดี๋ยวไปปล่อยน้องโบ
หาหาถุงก้อนมั้ย
บอลปลาเข็งปล่อยเขาไปหลด ปลาคอปลาคอใหญ่ของคนนี่แหม่ เขาคุ้มปลาคอใหญ่นี่สองคนนี้ไม่ได้อยู่นี่
โอ้เว้ย ได้เรื่อยๆตัวนี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
เอาได้แล้ววะ ถอยโยงไปแล้ว
เยอะแต่พูดเอ้ยเจ้ากูของ
นี่ตัวสอง
ตัวสองอีกแล้วไม่นี่
ตัวสองอีกอ้าว อีกตัวสามอีกเที่ยงห่างอยู่
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
ของแท้เลยบ้านี่
เอาไปนำลงไปเด้อ
ฮึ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 
ฮะเป็นน้ำเตะ
ไม่ยังล่ะ
เป็นก็เป็นเฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า มึงอย่าปาก
พูดไหมท้าพี่ไหม ท้าพี่กับพี่
คนเห็นมาตั้งแต่จะทั้งแล้วเนาะ
มาดูเด้อนะมาดูเด้อนะ
ปลาดุกได้เลย
มาก็ตัวอะไรเนี่ย
บุ ย
อย่าดึงเลยเด้อ
เกี่ยวเลยวะ
รอเถอะวะ
ไม่ได้จับมาเกี่ยวอ่ะ กูไม่ได้จับมาเกี่ยวเลยป่า โอ้มากูหรอกกูก็เดี๋ยวนี้นะ
เอา เอาแล้วเบิดเดี๋ยวที่เฮ็ดเราบัด
เบ็ดเต็มเบ็ดเต็มเบ็ดเบ็ดเต็มเบ็ดเบ็ดเต็ม
เออ เอาพี่แม่พี่แม่ขึ้นแล้วแม่พี่แม่
เบ็ดเบ็ด
ปลาดุกปลาดุกเด้อปลาดุกเด้อ
เบ็ดเต็มเบ็ดโอ้ยบาปกูจะสู เบ็ดเต็มเบ็ด
พอแล้ว พอแล้วจับปลาจับปลา
ปลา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 ในท้องป้ลาในท้อง
โอ สวยสวยสวยหรูสวยหรู
ปลาในท้อง ออกไปก่อนนี่แม่เว้ยปลาในท้องไหม ปลามันดู
โอ้ย คัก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 
ปลาในท้องเลย
โอ้ยสั่งคนเด้วะ เขามาจับปลาเพราะกันมาเล่นขี้ตมมันนี่ไหม
เต็มเบ็ด
อืม
ครับน้องเราจะครับหยอกกันทีนึงนะ
เฮ็ดหลอกเงินมา เฮ็ดหลอกเงินมา
เป็นปลาโคตรเลย
ปลาดุกดิ ปลาดุกปลาดุก
ลูกกูบ่อยากเสี่ยงบ่ได้นะ
แมนแมนแมน
ปวดไงอีบ่นี่
ปลาดุกประกล้าสูนะ
ไงบ่นี่หน่อยดิ
ลูกชายได้เร็วๆหันแผลหนึ่งอ่ะขึ้นไปแล้ว
ไปเลยเจ๊
ไปแล้วได้แผลหนึ่งแล้ว
มันน้องไห้ทุกปีปีกแรงกันสูบมันก็ห้องไห้กัน
อืม
ยังเร็วไหล
เออปลาดุกตัวใหญ่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ตกกาอะไรไม่มีอะไรบ่เอาดีกว่า
นะปลาดุก
ปลาดุกเออตักเอาตักเอาเอาสวิงกันตักอ่ะ
ปลาดุกตัวใหญ่
ต้องใช้สวิงเอา
จับเอาดิสอนเอาดิสอน
ใช้สวิงเอาใช้สวิงเอา
อืม
เอาสอนเอา เดี๋ยวกูจะเขาหลอกมันเองอุ้ยพี่ตะลุง พี่ตะลุง
ปลาอยู่นี่จับสามมือกูบ่เด้อ